มา
ผัวเมียจากกันเป็น10 ปีครับพี่น้อง
โอ้
พบกันแล้วครับ
โอ้โหไม่มา
พ่อจ๋า
ไม่ได้เจอนานตูดใหญ่เหมือนเดิมเลย
โอ๊ยตายแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ย
แม่
แล้วถีบ
เบนเบน
ลูกกูไม่รูปร่างเงี้ย
เบน
ใช่ที่ไหนอ่ะ
ปัญญาอ่อน
เออ
พ่อมึงตายแล้วไม่เจอกันตั้ง10
นี่
กว่าปีเป็นไงบ้าง
เ
นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
ดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมนู่นลูกไอ้ลูกต่างหากมันจะฆ่าพี่
ก็ใช่น่ะสิ
จัดการมันก่อน
เด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมดูสิยอมแพ้ให้เด็กไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ยอมแพ้
เสียชื่อรามินทรนักรบเก่าไปเลย เข้าไปแก้ตัวใหม่
เออ
ไปสั่งสอนให้มันรู้ว่านักรบเก่าฝีมือเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าหากว่าชนะได้นะวันนี้เพิ่งเจอกันด้วย เดี๋ยวเอาไป
อะไรวะหน้า
ปะโถ แกให้แค่นี้ทำเป็นดีใจ
เออ
อีกคนที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้ตั้งนี่
น้ำเกลือ4 ถุง
ถือว่ารักลูกจังเลยมึง
จิบหาย
กะจะไม่พูดและเรื่องจริงด้วย
มา เก่งจริงมึงเข้ามาเลย
ไปเลย โอ้โห
โอ้โห
มันได้ยาดีนี่หว่า
ไปจัดการ
เยี่ยม
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
โอ้ย
มา
แหมรักเมียจังเลย
โอ้มา
ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
แล้วจูบคิ้วโป้งด้วย
แล้วมึงแลบลิ้นทำไมอ่ะ
เอาปากกูคืนมาเลย
มานี่เลยไม่ได้เรื่องเดี๋ยวจัดการเอง
เออเดี๋ยวพี่ต้องหาพยาบาลก่อนไม่ไหว
เข้ามาทั้งผัวทั้งเมีย
เดี๋ยว เก่งนักใช่ไหม
มาหนีไป ไอ้รามินทร
ชาติชั่ว
อย่า รามิน
ไอ้ชาติชั่ว
จะหนีไปไหนเก่งนักใช่ไหม โอ้ เฮ้
ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ย
ฆ่ามัน
มาแล้วครับตอนนี้โลกละลาย
เก่งนักใช่ไหม
อย่าให้มันรอดไปได้ เฮ้ย เฮ้ย
ฆ่ากูเลยสิ
เก่งเหรอเก่งเหรอ
ทำไมไม่ฆ่ากูล่ะ โห เห็นกูยังหนุ่มเห็นกูยังโสดยังซิงอยู่จะเก็บกูไว้ทำผัวมึงเหรอ
โอ้โห
ขอโทษนะจ๊ะ
เผาแม่งเลยเดี๋ยวเผา
เสียใจด้วยจ้ะแค่คนเดียวก็เข็ดพอแล้ว
นกเอี้ยงลง อย่าไปเข็ดมันเลย มันทำดีสุดแล้วทุกวันเนี่ย ลูกเมียมันก็รัก มีที่ไหนได้ผัวแบบเนี้ย
เดี๋ยวอีนางพยาบาลเดี๋ยวไปเคลียร์ที่บ้าน
โอ้โห รู้ได้ไงวะ อีกชิบหายเลย ยังโผล่หน้ามาอีก
ไป
อย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมัน
ไป
ไปไหนอะ
หยิบตัวเองไปกองตรงนู้น
เจ้าแม่ คำเดียวรู้เรื่อง
ถึงว่าสิเบ้นชักปุ๊บแต่ว่าจะรีบไปบำรุงราษฎร์เชียว
เฮ้ยมันเป็นหมอประจำเว้ย กูเดี๋ยวกูชักแม่งมั่งเดี๋ยวก่อน
ยุติเพียงเท่านี้
ฆ่ากูเลย อีแก่
มินทา
กูแพ้มึงแล้วเนี่ยฆ่ากูสิ
ก็ได้เลย ในเมื่อแม่นาตยาคนนี้
ปากดีเหรอ
มอบชีวิตให้กับลูก และมันไม่มีความหมายกับลูกเลยสักนิด
มอนิเตอร์เดือด
กูสร้างให้มึงเกิดมาได้ กูก็ทำลายมึงได้เหมือนกันขอให้ชีวิตและบัดซบของมึงคืนให้กับกูเถอะ
เฮ้ย
ไอ้หนู
นาตยา
มาช่วยแล้วลูกไอ้หนู
ป้าป๋า
มาช่วยแล้ว
ป้าป๋าช่วยกระหม่อมฉันด้วยพี่ค่ะมันจะฆ่ากระหม่อมฉันป้าป๋าป้าป๋าช่วยลูกด้วย ป้าป๋า ป้าป๋า
เฮ้ยโอ๊ยไอ้ไรทำอะไรป๋า
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
เอากระเทียมฟังกะ ไอ้เบล นี่ทำไมหมด the baby เลยนะ อะไรวะ ทารกนะ
เป็น
เบบี้อะไรวะ
ชาติชั่ว
เสด็จพ่อช่วยกระหม่อมฉันด้วย
อะไรลูก มีแสบด้วย
มันจะฆ่ากระหม่อมฉันมันจะฆ่ากระหม่อมฉัน มันฆ่าเสด็จแม่กระหม่อมฉันสู้มันไม่ได้เดี๋ยวพี่ยาค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกป๋ามาช่วยแล้ว รัตยาไม่เท่าไหร่หรอก
พี่ยาค่ะ
อีโลกนาราย
ฮะ
ยังมีชีวิตอยู่อีกหรือไงวะ
เรียกเขาอีก
มึงเรียกกู
กูนึกว่ามึงตายไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทั้งตัวเลยเนี่ย
กูจะตายได้ไงปากดีข้าไม่หมดเลยฆ่ามัน
ระวังตัวนะพี่
เสด็จพ่อระวังตัวนะพี่ยาค่ะ
แม่จะระวังตัวด้วย
โธ่มึงออกมาแค่เนี้ย
ชาติชั่ว
กระหม่อมฉันฆ่ามันให้ได้
หนีไปก่อนหนีไปหนีไป
วันนี้แหละเป็นวันตายของมึง
เอา
ป๋าระวังตัว
ไม่อยู่แล้ว
แกเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันฆ่ามันเอง